สองเบงแล้ว เอาแบบนี้ก็ไม่ยังเหรียญทะเลเสีย หามันบาน สวัสดีครับ ผมบ่าวต้อมคนอุดรนะครับมีลูกสาว อาการ กำลังจะท้องกำลังจะคลอดลูก วันนี้พ่อเช็ดน้ำตาให้ เป็นไงลูกมันเป็นไง จะคลอดแล้วยัง จะคลอดยัง ก็ยังก็ยัง สองเด้งแล้ว ออกแล้วครับ
มันจะโผล่มาหาอีกแล้วจ้ะ สีดำ
ดึงออกเลยวะ
อืม
ดึงออกยังไงนี่
ก็ดึงหัวมันออกมาเลยดึงออกมาแล้วมาล้างแล้วก็ลอก
อุ้ย ตัว เล็ก อุ้ย บกเอ้ย คอกที่สองแล้วลูก ไอ้นี่ล่ะ
จะให้มันกินอ่ะ
กรรไกรมาตัด
กรรไกรบ่มีดึงออกเลย
มีไหมกรรไกรไหม
เออ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยน
สีดำอีกแล้ว ตัดเอาทิ้งถังขยะเด็ดถังขยะ
ออกจนได้ ออกลูกนะครับตัวเล็กสีดำ
เออ
สีดำพี่น้องคอกที่สอง อุ้ยคอกที่สองครับ
แต่ของมันมีโรคมันมีอะไรให้มันกิน
เนี่ย
เก็บทิ้งทางขยะอย่าให้มันกินโรคอันเด้
ข้าว
มันออกก็คือมันจะไม่ออก
ตัวเดียวลูก
มีแค่ตัวเดียวพอแล้ว
ตัวเดียวพอนะลูก
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัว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 เมีย ข้างก้อนออกสี่ตัวครับข้างก้อนออกสี่ตัวเขามาลุ้นว่า รอบนี้มันจะออกจากตัวนะครับลูกสาวแม่หมู นี่ทำคลอดเองนะครับคอกก้อนไม่ได้ทำคลอด สวัสดีคนดูหน่อยเร็ว เจอน้อยๆครับ รอบนี้ สีดำ ตัวแรกครับ ตัวเมียเพศเมียครับ ผู้ใดจะเอาอยู่ในเกาหลีก็ทักมาบอกเลยครับ ทักมาถามเลยครับ สอบถามเลยให้ฟรีครับ ให้ไปเลี้ยง น่ารักมากครับ เพราะนี่สงสัยมีตัวเดียวครับ มีตัวเดียวค่ะค่ะสีดำเพศเมียครับ ตัวเมีย นอนถ่า ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ยังบอกอีกอยู่ คอกก้อนมีสี่ตัวนะครับคอกนี้สงสัยจะมีตัวเดียวนะครับ มีไว้ลูก หืม มีไว้ครับ เลี้ยอย่างเดียวเลย ตั้งชื่ออย่างเดียวครับ ตัวเดียวจะเลี้ยงเอา เลี้ยงไว้ ผู้ใดมีความคิดเห็นอยากตั้งชื่อก็โหวตชื่อมาเลยครับอยากได้ชื่อหยัง ช่วยตั้งชื่อให้ด้วยนะครับ นอนนอนเฝ้าหมาแล้วครับขึ้น ตาปิดแล้ว มาหมด
Wow. Okay.
ลองมือสองมันเน็ตไป
อืม ชี้ให้
สีสีอะไรหรอ
สีน้ำตาล ตัวนี้น้องสีน้ำตาลครับ สีน้ำตาลแบบแม่เลย
หอมหัว ก็ถึงตัวเมีย
ผู้ตัวเมียตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ครับผมตัวผู้ครับ หมดยังลูก ทำคลอดมาครั้งแรกครับ <laughs> เลยถ่ายคลิปพอดี นึกว่าบ่หายใจครับ สองตัวแล้วครับ สองตัวแล้วครับ ตัวผู้กับตัวเมียครับ สีน้ำตาลกับสีดำ เรียนเศร้าอัปเดตอีกว่ามันจะได้จากตัวนะครับคอกนี้ คืนนอนเฝ้าฮอดตีสามครับรอทำคลอดเพื่อมันออก หลายตัวนะครับแต่มันออกแค่สามตัวนะครับตัวสุดท้ายเป็นตัวสีขาวเป็นตัวผู้นะครับ ตีสามครับเมื่อคืนนี่ ทำคลอด ลูกสาวแห้งบก ได้สามตัวพี่น้องมีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นตัวแรกเป็นตัวดำ ตัวดำตัวที่สองเป็นตัวน้ำตาลตัวที่สามเป็นขาวน้ำตาลครับ คนน่ารักเลยครับมื้อนี้ ออกมานอนข้างนอกนะครับเปิดแอร์เปิดแอร์ให้นอนเพราะว่าในห้องผมมันมีแต่พัดลมนะครับบ่มีแอร์ อยู่ห้องห้องอยู่ร้านอาหารนะครับ แต่ตัวลูกสาวก็เลี้ยงอยู่ร้านร้านอาหารครับเฒ่าแก่ให้เลี้ยง แล้วบางที่ก็เอากลับไปที่ห้องนำครับห้องอยู่ห้องก็มีแอร์อยู่แต่แต่ว่าอยู่โรงโรงอาหารอยู่ห้องร้านอาหารนี่บ่มีแอร์นะครับนอกจากข้างนอกเฒ่าแก่บอกว่าให้เปิดแอร์ให้มันเพราะว่ามัน มันค่อยบ่นี่นะครับเปิดแอร์ให้มันมันค่อยบ่ร้อนนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งใกล้ๆครับ เบิ่งลูกใกล้ๆเบิ่งลูกมันใกล้ๆครับ บอกไหนพ่อดูลูกดิ พ่อดูลูกดิ สี สี ขาวน้ำตาลครับโคตรน่ารักเลยครับ ทำ เคยเอาออกจากนี่เอาออกไปซ่อนเทื่อนึง เป็นห่วงลูกคักครับนี่ขนาดเราถือออกมาซื่อนี่ตำรวจครับ ไอ้ตัวเมียนี่พี่สาวพี่สาวครับตัวเมียพี่สาวมู มันดำเลย ไอ้ตัวกลางครับตัวนี้ออกประมาณตีสอง ตัวเล็ก นอนดีๆลูกนอนดีๆนอนดีๆ เอ้ย กินนมกินนมกินนม คอกแรกสี่ตัวให้คนไปเมื่อครับแต่ว่าตายสองเกาหลีเอาเลี้ยงตายสอง เลี้ยสองครับแต่คอกนี้นี่ คอกนี้นี่เบิ่งทรงเพื่อนๆคนไทยก็เขาก็อยากได้คือกันนะครับแต่บ่ฮู้ว่าเฒ่าแก่จะแบ่งให้บ่เพราะว่า เฒ่าแก่เขาเอาไปให้คนเกาหลีเลี้ยงครับเกาหลีมัน เกาหลีเขาเลี้ยงบ่ค่อยนี่ไหมครับบ่คือคนไทยไหมครับบ่คือเพื่อนๆผมที่เขาไปเลี้ยงครับเขาก็มีคนมักหมานะครับ ค่าตัวก็ตอนนี้ก็ สี่ล้านพุ่นนะครับนี่ค่าเอาหมากลับนี่สี่ล้านก็ประมาณแสนบาทไทยพุ่นนะครับ น่ารักน่ารักน่ารักที่มานะครับ น่ารักน่ารักมาก เอาเอาเอาดูนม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  ต้องเปิดแอร์ให้ อันบ่เปิดแอร์นี่ร้อนครับ ร้อนหลายหมาร้อน แต่ผมบ่เป็นหยังดอก หมามันร้อน คอกที่สองได้สามตัว โอเคครับดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับว่าต่อไป เราจะเลี้ยงเองหรือเฒ่าแก่จะเอาไปให้คนนะครับ อันนี้รู้จักนะครับนี่รู้จักความลูกสาวนี่ ขี่กับบ่ขี่ในห้องไปขี่ไปเยี่ยวในห้องน้ำนะครับบางทีเอาพาออกไปข้างนอกถ้าบ่ขี่ไปเยี่ยวก็ร้องขวดประตูนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับบ่าวต้อมสวัสดีครับ